มาดูไก่พี่เล็กค่ะ ทุกท่าน โอ้ดูมัน
สูงเนี่ยนะ
ดูน้องชิวกี้ขุดหลุม
เอาสูง
น้องชิวกี้ขุดหลุมนะคะ
โดนน้ำขึ้นนะฝาโอ่งเนี่ย
เข้าอยู่ในป่าหมดแล้วนะคะ ไก่ชิวกี้พี่เล็กนะคะ โอ้ยน้องๆเอ๋ยร้อนบ่ น้องๆชิวกี้ร้อนบ่ เข้าในป่าหมดแล้วนะคะทุกท่าน อยู่ในป่าหมดแล้ว หากินอยู่ตามประสาไก่เอ๋ยอยู่ในป่านะนะคะ ทุกท่าน อุ้ยกินดอกแก้วด้วยเหรอ
ท่านออกมาเล่นผมเรียนเลยข้างล่าง
<laughs> ขุดหลุมเป็นหลุมเลยเนาะ มันเขี่ยจนเป็นหลุมเลยนะคะ ทุกท่าน
ยอดเลย
มันเขี่ยจนเป็นหลุมเลย ช่างพี่ชัยเอาข้าวโพดมาสักอันดิ
โอ้ย
ชอบกินแต่ข้าวโพดนะคะ อยู่ในป่า อยู่ในป่าหมดแล้ว เอา
โอ้โหกำลังแตกเลย
ชอบอยู่ในป่านะคะทุกท่าน เลี้ยงธรรมชาติเลย
กินไปแก่
พี่เล็กเลี้ยงธรรมชาติเลยนะคะ
ข้างล่าง
ปล่อยกินตามประสา ไม่มีอนุบาล ไม่มีการอนุบาลเนาะ <laughs> ออกยังไงก็
ดูนะไม่เหลือแล้วที่ควักกัน
เออ ทำไม
มันแบบเยื่อในมันไม่ขาดไง
อ๋อ
มันตายมันตายโขมหมดเลย
ตายหมดเลยเหรอ
นี่แหละ ฝังเป็นปุ๋ยไปหมดแล้ว
อืม ไม่เป็นไรหรอก ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ได้กี่ตัวก็
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ออกอีก
ได้กี่ตัวก็เอาเท่านั้น
อีกพอเดือนละ
อันนี้มันขุดเหรอลุงเว
กินมันขุดเนี่ยมันคุย
มันเขี่ยใช่ไหม
ได้มันก็นั่นมันปีนไฟอะ
มันเขี่ยจนเป็นหลุมเลยใช่ไหม มันชอบอยู่ในป่านี้เนาะ อยู่ในป่านะคะ
มันล่ม
มันร่มเย็น ไปหมดแล้ว
จะอมมันก็กิน
ชะอมก็กิน
นู่นแล้วต้องเอาไปไว้นู่นมันทำ
กินทุกอย่างเลยใช่ไหม กินทุกอย่างเลย หาดักเอาในป่านี่
ไว้จะเป็นก็รู้
ออกมาหาแม่เร็ว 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 ถ้ากลางวันแล้วจะเข้าป่าหมดแล้วเนาะ กินข้าวโพดอิ่มแล้วก็เข้าป่าเลยนะคะทุกท่าน
ใช่มันมาโอ้โหอยู่เป็นเดือนอ่ะ
นี่
เราจะไปซื้อมัน
ต้นไม้ต้องเอาสุ่มสุ่มไว้ไม่งั้นชิวกี้
แตกเลยแหละ
ชิวกี้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน
ไม่รู้
พี่เล็กไม่ได้เลี้ยงในบ้าน เอามาฝากเจ้าของตลาดเลี้ยง <laughs> บ้านเจ้าของตลาด ก็มีที่เยอะนะคะ เอามาฝากไว้ เขามีที่เยอะพี่เล็กก็เอามาฝากเขาไว้นะคะทุกท่าน ดูช่างพี่ชัย ช่างพี่ชัย
ไปล่างไม่ได้เหรอ
ช่างพี่ชัยวันนี้ไม่มีงานเหรอ เจ้าของตลาดนะคะทุกท่าน
มันแตกแล้วนะ
มีงานทำไหมวันนี้ ซ่อมก๊อกบ่ อันนี้ซ่อมรถ รถเป็นไร อันนี้คือฝาสูบเหรอ
อืมสูบ
ฝาสูบเป็นไร โกง
ไปทำวาล์วเจือบาเจือวาล์ว
แตก อ๋อ
เหมือนรถตู้ลงมาก่อน
เหมือนรถตู้นะ หมดไปเท่าไหร่นะ สามหมื่นกว่าเนาะ ฝาสูบแตกเนาะ ไม่จบ ถ้าได้ซ่อมแล้วก็ไม่จบ
ฝาสูบไหน
โอเครถหลังคาคันสูงมาก่อน
รถ หลังคาสูงมาก่อนเนี่ย
อ๋อ
อืม
เอาไปแตะปากช่อง
ถ้าแตกแล้วต้องซื้อใหม่เลยพวกรถตู้
มันทะ
มันเลยซื้อไว้มันเอาของเทียมให้
ซื้อใหม่มันเอาของปลอมให้นะพ่อเนาะ ที่ปากช่องอ่ะ
ของเทียมน่ะลูกปืนเนี่ยเม็ดมันจะเล็ก
โอ้สามเจ็ดหนึ่งมันจะออกอีกไหมงวดเนี่ย
พวกลูกปืนเงี้ย
อ๋อ
ที่มันเม็ดเล็ก
อ๋อ
ของแท้ลูกปืนเม็ดมันจะใหญ่
อ๋อ
ที่มันอุดข้างเนี่ย
ถ้าเป็นของ ถ้าเป็นของจริงมันจะเม็ดใหญ่ใช่ไหม
ไอ้ตัวที่ให้ใส่รถตู้ไปเนี่ยตัวนั้นน่ะแท้อันนั้นเบิกศูนย์เลยเนี่ย
ลูกปืน อ๋อ
บนเนี่ยนะ
ทนน้ำไม่แห้งน้ำแห้งก็ไม่ทน
น้ำ อืม ถ้าน้ำแห้งก็เรียบร้อย ฝาสูบโกงก็เรียบร้อยเลยเนาะ สามเจ็ดหนึ่ง อันนี้ของตะนบเหรอ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ